สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้มาอีกแล้วเสียงแก้วแก้วยายจ๋าคนเก่าคนเดิมเด้อจ้า มื้อนี้สิพามากินกับหยังกินข้าว ตำซั่วใส่ปลาหมึกจ้า ผักข้างเคียงก็มีลูกเลดีก็มีกะหล่ำมีเซลเลอรี่จ้า
สวัสดีครับ
นี่จ้า อันนี้
Svensk mat.
เออสเวนมอส เนี่ย
Sweden mat.
เออสวีเดนมอสที่เพิ่นนะ นี่จ้า ก็มีผู้ทอดติดกับแฟรชอืม
Press.
นี่แหละจ้ากินง่ายๆ ก็มีซอสแล้วก็ไอ้ผัดไอ้ซอยกะหล่ำผัดให้เพิ่นนำจ้า มามามาจ้าพี่น้องมากินนำกันบัดนี้ มื้อนี้เพิ่นไปเฮ็ดงานกลับมาแล้วจ้าเพิ่นก็เลยว่าสิกลับมากินข้าวนำเจ้าเด้อมื้อนี้ว่าซั่น ขอโซยเนาะจ้าเนาะ แล้วก็กุ้งขั่วเอาจ้า ไปเดี๋ยวก่อน
Det är gott. Ja. Mm. Man delar, delar.
อืม
Fläsk.
Ja, det är bra. Inte göra samma du gör det. Jag bara saxen ย้อนไป
Det gör jag inte. Det är bra.
ปลาหมึกจ้า ซื้อปลาหมึกมาจากร้านไอ้เฟิร์นอันดาถ้อยที่เปิดใหม่ละจ้าปลาหมึกตัวใหญ่ๆงามๆ ของก็ราคาโอเคอยู่จ้า ผู้ใดบ่ทันมาก็มาซื้อเด้อจ้าเด้อ มะละกอก็ถึงบ่แม่นมะละกอไทยมะละกอฮอลแลนด์ก็ บางคนมาซื้อถูกหน่วยขม อันนี้โชคดีอยู่จ้าไปซื้อยามใดบ่ถูกลูกขมจักเทื่อ อันนี้ก็ลูกเลดิสจ้า ช่วงหน้านี้มันอากาศหนาวอากาศเย็นกินแซ่บจ้าลูกเลดิสบ่ขม
Nu äter jag bara spagetti eller
มา
den
ไทยพาสต้า
thaipasta.
ขนมจีน ขนมจีนตำซั่ว
Tamsua.
ตำซั่ว
Tamsua.
ตำซั่ว
Det är gott också. Inga stark va?
รอก่อน
Stark lite.
เดี๋ยวคันบินอินเตอร์ฮอแอร์แต่มิกเกสตาร์บินจะปอ เรียบร้อยนะ รอก่อน
Mm. Magen är inte bra.
อืม
<clears throat> Inga dricka eller?
Ja, men jag dricker en gång.
Mm. Nej.
ตำยำใดก็แซ่บเด้อจ้ะ ส้มตำ
Det var gott ju. Lagom. <clears throat> Ta med imorgon också va?
Jag smakar så mm.
Mm.
ซิมผู้ทอดติดน้ำพะไยกัน
Och fläsk. Gott va?
อืมกอดเออ เฮ็ดให้เพิ่นจั่งซี้แล้วก็กะหล่ำเฮาหั่นน้อยๆจ้า เฮาทอดหมูเอ่อ ให้เพิ่นแล้วเฮาก็เอาลงทีหลังหมูแล้วก็เฮาก็เอาอันซีอิ๊วขาวซิดใส่นิดหน่อยก็โอเคแล้วจ้าแซ่บเฮ็ดให้มันเปื่อยๆเฮ็ดให้ผู้เฒ่ากิน คันกินมีแต่มันแต่เนื้อหลายก็ ลำไส้เพิ่นมันก็ บ่มีแนวไอ้ มันบ่มีไฟเบอร์ล่ะจ้ะมันบ่มีผักจะต้องเฮ็ดผักให้เพิ่นกิน ตั้งแต่ก่อนเพิ่น สิบ่ค่อยกินผักตั้งแต่น้อยจนใหญ่ บัดพอมาอยู่นำเพิ่นได้ปีหนึ่ง ปีสองมาแล้วเป็นลำไส้บ่ดี คนแปดสิบกว่ากิโลเพิ่นยังลงเพิ่นผอมลงยังอยู่สี่สิบแปดกิโลจ้ะเกือบบ่รอด พาไปหาหมอ หมอก็ตรวจ อาทิตย์เดียวได้ผ่าตัด หมอถามว่าเพิ่นบ่เคยกินผักจักเทื่อ ให้พอเพิ่นหายดีมาแล้วหมอเลยบอกว่าเธอต้องกินผัก จากหันมายาจ๋าก็เลยเฮ็ดผักให้เพิ่นกินมาตลอดจ้า ก็คือก็เข้าใจอยู่ดอกแต่ก่อนเพิ่นก็บ่มีผู้เอาใจใส่เพิ่นเนาะจ้า เขาเจ้าก็ ว่ากินแต่เนื้อเขาเจ้าก็กินแต่เนื้อ เรายังว่าคันข้อยบ่พ้อเจ้าข้อยก็ตายแล้วล่ะว่าซั่นเดะเพิ่นว่า ก็บ่เป็นหยังก็ขอบคุณเพิ่นหลายๆเฮาก็ขอบคุณเพิ่นคือกันเพิ่นก็ได้มาดูแลเฮา คันบ่มีเพิ่นก็บ่มีเฮามื้อนี้คือว่านั่นล่ะ ดูแลกันไปล่ะพี่น้องเอ้ย ปกติเราเป็นเราเป็นคนขยันพ่อใหญ่นี่เราบ่เกี่ยงงานงานหยังเราเฮ็ดเบิดเราเอาเบิดจ้า เราเกษียณแล้วแต่เราไป สมัครงานไปเสิร์กาพังคูนอยู่ ไปสมัครงานผู้เฒ่าแม่จ้า แล้วว่าเสียข่อยมานั่งอยู่ซื่ออยู่อั่น เฝ้าแต่คอมแล้วก็กินข้าวเฝ้าแต่คอมมากินข้าวข่อยอยู่บ่ได้ดอกว่าซั่นเลาว่า ก็เลยเอาตามใจเลาแต่ว่าก็เลาก็โอเคอยู่จ้าถึงเลาพกกระเป๋าเลาก็โอเคอยู่การไปการมาของเลาเลาก็โอเคอยู่ ก็บ่มี อิหยังดอกโรคอื่นเพิ่นก็บ่มี ก็กินยาเคตารอนก็ธรรมดา ยายจ๋าก็กินคือกันเพิ่นก็กินคือกันมื้อละเม็ด นี่แหละจ้าชีวิตของผู้เฒ่าอยู่นำกัน เพิ่นยังบอกไว้แล้วเด้ คันบ่มีข้อยเจ้า อยู่นี่บ่ได้ดอกเจ้าอย่าอยู่เด้อเจ้ากลับเมือหาลูกนะ <laughs> ก็เลยว่าก็บ่แน่นอนล่ะแม่นข้อยสิไปก่อนเจ้าหรือเจ้าสิไปก่อนข้อยซั้นดอกว่ากับเพิ่นบ่มีหยังการันตีดอกซั้นดอก เบิ่ง <coughs> เพิ่นเจ็ดสิบเอ็ดปีแล้วเด้จ้าเพิ่นยังเบิ่งท่าทางทรงๆแข็งแรงกว่าเราอยู่ บัดแท้เราหยังล่ะ พอหนาวเข้ามาแล้วปวดหลังปวดเอว ก็บ่แปลกดอกนี้ได้เอาเก้าอี้อั่นเอาเครื่องนวดหลังมานั่ง อยู่ตรงนี้เลย เมื่อคืนนอนหัวเมียขึ้นแล้วก็นอนอีกบ่หลับปวดหลัง เข้าใจอยู่ดอกจ้าเพิ่นก็ว่าเราเฮ็ดเวียกหนักมาแต่น้อย เราอยู่บ้านนอกเราเฮ็ดงานหนักเนาะ เพิ่นก็ เพิ่นก็เข้าใจอยู่ เพิ่นว่าเราอืมเพิ่นก็ว่าอยู่เราใช้แรงงานมาแต่น้อยเพิ่นว่า ได้ไหม
Mm. Lagom. Tack så mycket till.
ว่าจะ กู
Det är god mat.
อืม <laughs> กินเบิดแล้วแซ่บหลายขอบคุณเจ้าหลายๆเฮ็ดกับข้าวให้กิน อืม Det är inga fara, vi hjälper varandra.
Ja, det är jättebra.
Mm, vi bara kunder.
Mm. Bara vi två.
อืม กินข้าวกินข้าวเล่าให้ฟังเนาะจ้าเนาะนิดๆหน่อยๆเป็นน้ำพอเป็นน้ำจิ้ม
Det är grönsaker i jordlotten eller grönsaker i köpet.
Ledig samma köpa sin de öppnar ni
I torget.
mm, affären. Vänta nästa år där ska sätta också. เพราะว่าอันนี้มันปลูกได้บ่คือบ่เห็นเจ้าปลูกจักเที่ยหั่น
Vad heter det?
Ledigt.
Rediser. Mm, just det. Redis.
Ledigt. Där vi bara sätta rödbetor. Mm.
Mm.
Kan inte sätta redigt. Vänta nästa år. Jag ska sätta. Jag till vila.
Mm.
Han till mig.
Ja. Äta mat, blir trött. Vila lite.
Mm.
Ja, da er maten ferdig i morgen da. Bare pakke. Vad ska vi göra sen?
มื้อนี้เพิ่นก็ไปซอยเวียกผู้เฒ่า แล้วมาหม่องหนึงแล้วจ้า เพิ่นกลับมาก็เลยมา ตัดผมให้ ผมนี่ก็โป่งดีดีโป่งไวไว <laughs>
Borta.
ตั้งแต่กี้อะอยู่บ่หม่องนี่บ่บ่ค่อยมีผมเด้อจ้า ตอนนี้มีผมเกิดมาช่วงหลายเติบ อืม ตัดออกให้ก็ สำบายหัว อืมได้ปะ
Det är jättebra.
อืม
Det är inte svårt att tvätta.
อืม มีผู้ตัดผมให้บ่ได้เสียเงินก็ดีแล้วเพิ่นว่า <laughs> อืม มันตัดบ่ยากเนาะตัดออกให้บ่ให้มีผมซื่อๆจักสิไปเสียเงินสองร้อยสามร้อยเฮ็ดหยัง คิดเป็นบ้านเฮาก็ห้าหกร้อยพุ่นเด้อจ้า ตัดผมแต่ละเที่ย กุ้งนี่บ่ได้ซื้อเด้อจ้า กุ้งนี่ย่าจ๋าไปสอนอยู่ทะเลย่าจ๋าไปสอนทุกปีจ้า แต่ว่าสอนมาก็บ่คู่กันดอก เขาเจ้า สั่งอยู่ในนี่ยังสองถุงอยู่แต่เขาเจ้าจ่ายเงินไว้แล้วจ้านี่ ย่าจ๋าก็ ไว้กินเจ้าของ เพราะว่าหน้าหนาวนี่ มันก็ไปสอนบ่ได้เนาะจ้าเนาะ สอนได้แต่หน้าร้อนหน้าร้อนก็มีเอ่อ ฤดูของมันเด้อจ้า คันฮอดเดือน กันยาแล้วก็บ่บ่มีกุ้ง ถึงสิแดดออกก็สร้างจ้า มันก็ลงน้ำเลิกมันรู้จักเวลามัน
Mat också, eller?
อืม เนี่ยจ้ามื้อนี้ยายจ๋ามากินตำซั่วปลาหมึก ให้เบิ่งให้ส้มกับพ่อใหญ่มานั่งกินข้าวเป็นหมู่เป็นเพื่อนนำกัน ถ้าผู้ใดมาเบิ่งมาส้มคลิปนี้แล้วก็ ฝากกดไลค์ใช่กดแชร์ให้เด้อจ้าเด้อขอบคุณค่ะ
Tack för maten Tirak. Bye bye.
บ๊ายบาย